สวัสดีครับ วันนี้โอครับไลฟ์สไตล์ T-Max ครับ 2025 ไม่ได้มาเป็น T7 นะ T-Max ครับ 2025 วันนี้เรามาสีใหม่ล่าสุด 2025 ฮะตัวล่าสุดของโลกนะฮะจากยุโรปครับ วันนี้มาถึงแล้วที่เกษตรนวมินทร์ครับ ลองดูครับ ลองชมครับ สวยมากครับ สวยไหมฮะ วันนี้นะครับ จะต้องเรียนถามทางเซลล์ของนวมินทร์นิดนึง เนื่องจากว่าสเปคค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอ่ะวันนี้พี่ดำเตยนวมินทร์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้พี่โอขี่
บ
T7 อาจจะเข้าป่าเบื่อแล้วมาแบบ
<laughs>
เยี่ยมชมโซฟาซิ่งของเราบ้าง
อ่าใช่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 
สบายๆนะพี่ โอมาถูกวันเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะตัว T-Max 560 Tech Max ปี 2025 ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะ
ใช่ใช่
ยัง T-Max Tech Max อยู่นะปี 2025 มาลุยวันแรกค่ะเป็นยังไงคะสีชอบไหมเอ่ย
อืม โหสีนี้สุด สวยละลายใช่
สวยนะคะ ชื่อสีอย่างเป็นทางการคือ Ceramic Grey เอ๊ะ
อ่ะ
ไฮโซปะ
ไฮโซมาก
<laughs> Ceramic Grey หรือว่าเราเรียกเทานมก็ได้
อารมณ์ใช่ไหม
เทานมก็สวยดีนะ
อ่าโอเค
โอเค อยากรู้ไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับปี 2025 มาชมอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อน
อืมดีเลยดีเลย
มาชมแต่แรก ด้านหน้าค่ะพี่โอค่ะ พี่โอเคยใช้ T-Max มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมใน gen
ใช่ใช่
น่าจะเมื่อ2 gen ก่อนนู้น
ใช่ใช่ใช่
นะคะ นะหน้าเปลี่ยนค่ะพี่โอหน้าเปลี่ยนนะคะ ให้ดูความเป็นเขาเรียกอะไรอะ luxury ของไฟหน้าละกันเนาะมีตัว Daylight เป็นรูปตัว T ค่ะพี่โอ ไฟด้านใน
อื
ไม่เหมือนกับตัวเก่าของพี่โอนะที่มันเป็นลูกแก้วกลมๆ
ม ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหลี่ยมมานะคะก็คือดูไฮโซมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านนี้นะคะ นี่เลย น่าจะ อุ้มๆหน่อย คือเขาใช้คำว่าอุ้มหรือเปล่า
เหมือน เหมือนเหมือนมีเหมือนมีสปอยเลอร์ข้างหน้านั้นเนี่ย
อันนิดนึง อ๋อ ใช่ใช่พี่โอสังเกต
ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วค่ะก็คือดีไซน์มาใหม่นะ
สวยเลยอะ อืม
สำหรับลูกค้าที่บอกว่า เอ้ย ไม่ชอบหน้าเดฟๆอ่ะ ชอบหน้าแบบเต็มๆหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
มีเนื้อมีหนังหน่อย
อ่า
นะประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะพี่โอค่ะยังมีรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างเช่นเบาะที่เห็นเลย ลองนั่งไหม
ลองแล้วดิเย็นสุด
มันนุ่ม
มันนุ่มใช่
มันนุ่มกว่าเดิม มันนิ่มกว่าเดิมค่ะ
ใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ texture เนื้อสัมผัสของตัวเบาะหรือว่าวัสดุของตัวเบาะเนี่ย มีหลากหลายมากขึ้น สังเกตดูการตัดเย็บเอ่ยหนังผ้าที่ใช้นะคะ
อืม
มีหลายแบบนะ ถ้าดูเนี่ยประมาณ
อืมอืม
3 แบบด้วยกันในหนึ่งเบาะ
ใช่ใช่
นะคะ ก็ทำมาให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นที่เปลี่ยนมาใหม่ อย่างเช่นตัวปลอกแฮนด์นะคะ ปลอกแฮนด์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบที่มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น กระจายความร้อนได้ดีขึ้นทีเนี้ย
พลิกพลิก
ถูกค่ะพอเราเปิดอุ่นมือเนี่ย
อืม
มันก็จะกระจายความร้อนได้เต็มมือของเรา
อ๋ออืมฮึม
นะ
ดีเลย
อันนี้แค่ภายนอกยังไม่ได้ลึกเข้าไปข้างในเลยนะพี่โอจ๋า
จ้ะ
ถัดมา เอาตัวไหนดีอะ
ก็จริงๆแล้วอะ T-Max ตัวเนี้ยเด็ดที่ไฟหน้า
เอ้ยใช่
ชอบมาก
ดูไหมดูไหมดูไหม
ดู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 
เดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ
ชอบมากชอบมาก
มาดูไฟหน้ากันบ้าง
นะครับ
อย่างที่บอกเปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บไฟ daylight ขึ้นเลย เป็นรูปตัว T นะคะ นี่ขีดนี่นะตรงรุ่น T-Max เห็นไหม
โอ้โหมันเลขทีเลยเนี่ยสวยชอบ่
ใช
สนใจดีเลย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือตัว เบรกแบบ Emergency คือเวลาที่เราเบรกฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินของตัวรถก็จะติด
อ้าวเหรอ
ใช่
เอ้า
ขี่มาเบรกจึ๊กไม่ได้
มันก็จะ
ฉุกเฉินกำเบรกอย่างเงี้ย ไฟฉุกเฉินติดเลยซ้ายขวาหน้าหลังติด
มันจะมาเลย อื
ถ้าเป็นรถยนต์เราต้องไปกด
ม อ่าอ่าใช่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 
ใช่ไหม อันนี้ติดให้นะคะ ติดระดับเองให้นะคะ
อ๋อ อืม
แล้วก็เพิ่มเทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามา ตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ ขี่รถเหยียบตะปูยางรั่ว หน้าจอตัวเลขมันก็จะหล่นลงถูกไหมคะแสดงผลการแรงดันลมยางหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขี่รถไปต่างจังหวัดไกลๆ
อ่าใช่ใช่ อืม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 
บางคนอย่างตัวเตยเองเตยจะชอบหลอนว่าเออยางมันแบนหรือเปล่าคะหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะทีเนี้ยมีวัดให้แล้วดูหน้าจอได้เลยค่ะว่า
อืม
มันอ่อนมันแข็งมันอะไรยังไง
เท่าไหร่อย่างไร ไม่เหมือนT7เลยวิ่งไปเชียงใหม่เขาวที่แล้ว19งงมากขี่กลับประเทศไปไงก็ไม่รู้
ใช่ 19ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไม่รู้เออ
<laughs> อันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาให้ในส่วนนี้ รวมถึงเอาเทคโนโลยีอย่างตัวเตยเองเตยใช้ตัวรถสปอร์ต 6 แกนเป็นเรื่องธรรมดาของรถสปอร์ตถูกไหม
อืม อ่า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 
ตัวนี้ก็ไปเอาของเขามาใช้ด้วย
เอ้าเหรอ
มี IMU ค่ะ
อ๋อ
6 แกน เพราะฉะนั้นรถมันจะสามารถปรับเขาเรียกได้ว่า รู้ว่ารถเราเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวากดหน้าหรือหน้ากระดกหรืออะไรเพราะมันเอาตัวนี้เข้ามาใช้ร่วมกันกับ
เอียงซ้ายเอียงขวา อ๋อ
DC ก็คือ brake control
อื
เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่โอเข้าโค้งปุ๊บเลี้ยวรถเอ็นเอ็นอยู่แล้วเราแตะเบรก
ม
DC ตัวนี้จะทำงานนะคะก็คือ
สัมพันธ์กับเบรก
ถูกต้องค่ะอ่ะ
อืมปลอดภัยมากขึ้น
ปลอดภัยมากขึ้นประมาณนี้อ่ะ
อืม เหมือนเบรกในโค้งแล้วไม่ต้องกังวลความเร็วอะไรเงี้ยอ๋อ
รถ ใช่รถไม่ตั้งตรงหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ G-Max
อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้ น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากหน้าเปลี่ยนเทคโนโลยีข้างในเปลี่ยนแต่ว่าตัวเครื่องยังเป็นเครื่อง560 เหมือนเดิม แรงเหมือนเดิม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือในเรื่องของคลัตช์
ครับ
ตัวนี้ทำให้มันพุ่งมากกว่าเดิม ออกตัวสนุกขึ้น
อ่ะเรือออกตัวดีขึ้น
นิดหน่อย
แสดงว่ามันก็แรงขึ้นสิ
ก็มันอาจจะเขาเรียกในเรื่องของแรง
ตอบสนองความเร็วมากขึ้นอ๋อโอเค
feel ประมาณนั้นค่ะ ใช่ใช่ประมาณ
โอ้สวยนะยังไงก็ชอบนะเนี่ย
อีกคนนึงใครอ่ะ
ยังไงก็
เห็นแล้ว
วันนี้อีกคนนึงใคร
ชอบ
ใช่
บาสใช่ไหม
ไปจองพร้อมลั่นแล้วนะพี่โอจ๋า
เดี๋ยวรอบาสมาก็ได้เดี๋ยวพี่
อ้าว
ขาย
จะเอา
ได้
ลังขนมจีนขึ้นมา
<laughs> โอเค
โอเค
ไว้ตรง
ค่ะ ราคา
ห้อง
เออราค
ห้องตรงชั้น
แน่ราคารู้ใช่ไหม
าลืมเลยลืมเลย
แล้วเดี๋ยวพี่ฝากไว้ข้างบน
หลายๆคนจะชอบบอกว่ารถใหม่ราคาชอบเพิ่มขึ้นแต่จะบอกว่าตัวเนี้ยยามาฮ่าถือว่าใจดีมากเพราะให้ราคาเท่าเดิมค่ะ
ใช่
569เท่าเดิม
เหมือนเดิมเลย
เท่าเดิมกับปี 2024
เอ้า เอาเหรอ
แต่ว่าด้วยในเรื่องของรถใหม่มันอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของส่วนลด
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าราคาน่ารัก569นะคะ
ราคาเท่าเดิมอ่ะเทคโนโลยีใหม่
ใช่ ถูกต้องค่ะเอาประกันไปด้วยประกันไปด้วย
ก็โอเคนะ ประกันไปด้วยปีหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่งไปด้วยค่ะ
อืม
ใช่ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ฝากเซลล์
อ่ะ เดี๋ยว
อ่า
ยังไงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่หนามเฟิร์นเขาฝากมานิดนึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะฝากอีกรอบนึงอ่ะ
ได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ T-Max 560 Tech Max หรือว่า T-Max 560 ปี 2025 นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่ามาดูตัวจริงของตัวรถเนี่ยได้ที่ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์นะคะ มีเซลล์ประจำอยู่ที่นี่ตลอดนะพี่โอนะจะ ชื่นชอบท่านไหนก็ทักทายกิ้งกลางเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนเพราะว่ารถมาไวไปไวมากเลย
เออใช่วันนี้ก็ไปแล้วสองคันแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ อันนี้เหลือคันเดียวพี่โอต้องรีบถ่ายแล้วเดี๋ยวลูกค้ามารับต่อแล้ว
เออ <laughs>
เดี๋ยวเชิญพี่โอต่อนะคะ
โอเค ครับผมเดี๋ยวยังไงวันนี้เรา Lifestyle by OT Max ตอนนี้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆสนใจจริงๆก็เข้ามาที่เกษตรนวมินทร์นะครับมาดูรถตัวจริงได้ยังไงฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ